กลับแล้วล่ะค่ะทีนี้ จริงๆก็ยังไม่น่าจะถึงเวลากลับหรอกค่ะแต่ว่า นึกไปนึกมา เออไปตัดผมดีกว่า รำคาญผมมันแยงตามากเลย แล้วก็ถ้าไม่รีบกลับตอนนี้อ่ะ ร้านที่ไปตัดผมเนี่ยช่างอะค่ะ แบบอารมณ์แบบศิลปินมากเลย ต้องไปนั่งรอแบบนั่งรอนางเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะกว่านางจะยอมตัดให้ บางทีถ้าโชคดีนะคะถึงรอเป็นชั่วโมง ถ้าแบบวันไหนที่แบบมีลูกค้าเยอะๆก็จะรอแบบโอ้โหพระเจ้า ทั้งวันเลยอะ่ะกว่าจะได้ซอยกว่าจะเสร็จกว่าจะออกมานี่แค่ซอยนะคะ ไม่นับดัดแล้วทำสี แต่วันนี้ จะชวนเราทำอะไรเราก็จะไม่ทำ เราจะซอยผมอย่างเดียว เรารำคาญผมมากเลยอะมันยาว มันไม่พอดี โอเค ออกจากวัดอะบรรยากาศดีดีค่ะดูสิ ดูสิ ต้องขับรถระวังนิดนึงเพราะว่าถนนมันแคบมาก ถนนแคบแล้วก็ ถนนแคบมากเลยค่ะ ต้องดู ถนนให้ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะมาใหม่ค่ะเพราะว่าวันนี้ ไม่ค่อย วันนี้ไม่ค่อยได้แบบนิ่งๆเท่าไหร่ ไม่รู้สิ ใจไม่นิ่งอะค่ะไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจากถนนใหญ่มาก็ออกจากอุดรมา5 กิโลมั้งคะ แล้วก็จากปากทางมาถึงในวัดนี่ก็ประมาณอีก10 โล คิดว่านะเราก็ไม่เคยแบบ ซีเรียสว่าจะต้องกี่กิโลแน่ๆ โอเค วันนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะตา ก็รู้สึก คือแบบ เข้าใจไหมว่าบังคับให้ตัวเองมาน่ะไม่ได้แบบ อารมณ์แบบอุ๊ยอยากจะมา อยากจะเข้าเงียบหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่า แบบอยากดึงตัวเองออกจากในห้องอะค่ะ เพราะว่าอยู่แต่ในห้องมา คือปกติภายใน1อาทิตย์เนี่ยจะต้องกลับบ้านอาทิตย์ละ1วันวันจันทร์ทุกวันจันทร์เนี่ยจะต้องกลับบ้านคุณแม่เพราะว่าว่ายลืมใส่เบลเดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าทุกวันจันทร์เนี่ยที่บ้านอ่ะจะต้องไปคิดบัญชีค่ะ คิดบัญชีค่ารถบรรทุกจ่ายเงินค่ากากอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องกลับไปรับคุณแม่ไปเก็บเงินเก็บอะไรเงี้ย คุณแม่ไม่ไว้ใจค่ะก็เลยแบบคุณแม่ต้องนั่งรถไปด้วย ไม่ให้ไปเอง ก็จะเนี่ยค่ะอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ออก นอกสถานที่ สักวันหนึ่ง แต่ทีนี้ช่วงนี้โรงแป้งเขาปิดค่ะ พอโรงแป้งปิดก็ไม่ได้บรรทุกกากก็เลยไม่ต้องไปเก็บเงินก็เลยอยู่อุดร ตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไม่ได้ออกจากนอกอพาร์ตเมนต์ไปไหนเลย เพราะหล่อนจะ on อยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน นอกจากว่า ตอนเย็นต้องมาทำงานนะคะแต่ขี้เกียจมากเลยอ่ะปกติพี่ตาลอ่ะ จะต้องแบบออกมาทำงานไว ประมาณบ่าย 4 โมงอ่ะถ้าน้องๆที่เป็นลูกค้าก็จะรู้ ประมาณบ่าย 4 โมงพี่ตาก็จะถึงโต๊ะทำงานแล้วแล้วก็แบบ ตั้งใจทำงานมากแบบรักลูกค้ามากแบบ เต็มที่ ทุ่มทั้งชีวิต 4 โมงถึงบ่าย 4 ทุ่มเนี่ยเป็นเวลาของลูกค้า จะไม่ทำอย่างอื่นเลย นั่งรอลูกค้าอย่างเดียวลูกค้าไม่มีก็จะอ่านหนังสืออ่านหนังสือ คุยกับลูกค้าอ่านหนังสือคุยกับลูกค้าทำอยู่แค่นั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้น พอมันมี Facebook ขึ้นมาพอมันมี Facebook ขึ้นมาป้าตังก็เปลี่ยนไป <sighs> ก็ไม่รู้อ่ะการมี Facebook มองในแง่หนึ่งมันก็โอเคมันก็โอเค แต่ว่า มันก็จะทำให้แบบเราไม่ได้ไม่สนใจทำอย่างอื่น มันดีหรือมันไม่ดีอ่ะ ก็ยังก็มันคงจะเป็นอะตอมหนึ่งสถานการณ์หนึ่งที่มีทั้งขั้วบวกขั้วลบมั้งคะ มันก็ต้องมีทั้งส่วนดีใช่ไหมแล้วก็ส่วนปัญหาใช่ไหม แต่เราสามารถอยู่ในสมดุลของมันได้นี่ เราก็แค่ยังเล่นเฟซต่อไปมันมากมันสนุก เราคีย์ข้อมูลต่างๆมันทำให้เราได้ทบทวนข้อมูล มันทำให้เราได้แบบหลากหลาย อ่านหน้าเฟซของเพื่อน อะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรามีความสุข แต่เราก็จะต้องออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยบ้าง วันนี้เราออกมาเราก็รู้สึกว่า มีความสุขจังเลย ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ที่มีไว้สำหรับเราจริงๆเรามาที่ไรแล้วเรารู้สึกเรามีพลัง ไม่รู้สินะก็ก่อนที่จะมาได้ที่ตรงนี้อะ พี่ตาก็ขับรถวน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 เยอะพยายามจะหาที่แล้วมันจะมีที่ไหนล่ะที่แบบว่ามันมีแบบเป็นธรรมชาติเงียบๆแล้วสาวสวยคนหนึ่งก็เป็นนั่ง แบบนิ่งๆบางครั้งก็ต้องหลับตามั่งนั่งตัวตรงนิ่งๆอ่ะแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมามองเห็นแล้วเขาจะไม่หาว่าเราบ้าน่ะ มันก็มีที่นี่ละมั้ง ใช่ไหมจะไปไหนล่ะสวนสาธารณะเหรอ ว่าจะไปหนองประจักษ์เหมือนกันน่ะ แต่ก็แบบกังวล เพราะ บางทีแบบมันบริเวณหนองประจักษ์อะบริเวณมันกว้างใช่ไหมเอารถเข้าไปก็ไม่ได้ถ้าจะเอารถเข้าได้ก็คือรถมอไซค์ แล้วเราก็เป็นมนุษย์ที่ขับมอไซค์กลางวันไม่ได้นอกจากวันอาทิตย์เนี่ยอย่างวันเนี้ยถ้าจะไปหนองประจักษ์อะไปได้ค่ะมอไซค์ไปได้เพราะไม่มีด่านตำรวจแต่ถ้าเป็นจันทร์ถึงเสาร์มันก็ต้องสุ่มเสี่ยงที่จะเจอด่านตำรวจใช่ไหม เราก็เอามอไซค์ไปไม่ได้ ขับรถไปเราก็ต้องเดินเข้าไป เราก็นั่งแบบไม่มีความสุขอะกังวลเพราะเราเคยแบบเจอคนบ้าหรือว่าพวกแบบน่ากลัวน่ากลัวอยู่ในนั้นอะเราก็เลยแบบติดภาพเราก็เลยไม่กล้าค่ะไม่กล้าไปจะไปนั่งเล่นนานๆที่หนองประจักษ์อีก ที่เนี่ยโอเคที่สุดเลยอะ แล้วก็ปลอดภัย นั่งหลับตานิ่งๆนานๆได้ แล้วถ้าร้อนนะจริงๆก็ไม่ร้อนหรอกค่ะมันก็จะเป็นร้อนแค่ช่วงที่แบบพอมาถึงปุ๊บปั๊บลงจากรถใช่ไหมเราเคยอยู่แต่ในห้องแอร์ใช่ไหมเวลาลงจากรถปั๊บเจอธรรมชาติเนี่ยเหงื่อก็จะออกใช่ไหมคะแต่ทนเอานิดนึง นั่งเฉยๆนิ่งๆเอาแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพอเหงื่อแห้งนะคะ มันก็จะเย็นสบายเหมือนเมื่อกี้เย็นมากเลย แต่วันนี้ป้าตาไม่มีสมาธิ ไม่รู้สิมัน ไม่รู้ ห่วงหน้าห่วงหลังกังวลอะไรก็ไม่รู้ ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาใหม่ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยววันนี้นะ กลับไปถึงในเมืองก็ไปซอยผมก่อน มันโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยคือไม่รู้สิแบบ เวลายึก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 อย่างเงี้ยทีไรอะ ไออารมณ์ยึกยึกเนี่ยมักจะเป็นตอนผมยาวๆอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์มันจะยึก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  แล้วพอแบบได้ซอยผมแล้วอะ อารมณ์ก็จะเนียนขึ้นอารมณ์จะใสปิ้งขึ้น จริงๆก็เบื่อเบื่อ เบื่อศิลปินนะคะ ศิลปินนั่นนะที่ช่างซอยผมเนี่ยค่ะ <sighs> อารมณ์ศิลปินมากๆ หนักใจเนี่ย เวลาจะไปซอยผมกับแกทีก็หนักใจต้องตั้งสติต้องมีสมาธิ ต้องแบบตั้งสติให้นิ่ง ประมาณอารมณ์แบบว่าไปหาคุณชานี่นะกลับบ้านเจอแม่เนี่ยนะอารมณ์เดียวกันเลยค่ะ ต้องตั้งสติ ต้องมีสมาธิที่นิ่ง <laughs> เพราะ เดี๋ยวแกเขาจะหงุดหงิดเดี๋ยวก็ อะไรของแกก็ไม่รู้ค่ะ เราก็รักแกเรารักแกอุ้ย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 ทางโค้งอะทางโค้งเรารักเขา เรารักคุณชาติ เรารักคุณแม่ เราแบบ ไม่อยากจะทำให้พวกเขาหงุดหงิดเราอยากให้เขามีความสุข เราอยากพูดให้เขาหูเขา เราอยากให้เขาบ่นอะไรกับเราก็ได้ เรารักเขาอะค่ะอุ๊ย น้ำตาซึม ทำไมพูดถึงคุณแม่แล้วน้ำตาซึมล่ะดราม่ามากเลย โหเจ้าช่วย Pinda ดราม่าอีกแล้ว คิดถึงแม่เหรอ ก็ไม่ได้กลับบ้านหลายอาทิตย์แล้วแหละแต่ก็ไม่ได้คิดถึงพอที่จะน้ำตาซึมนี่หว่าหรือว่าคลื่นจิตของแม่มาเจอเรา หรือตอนนี้แม่ก็คิดถึงเราวะ วันก่อนก็เพิ่งโทรไปวันนี้โทรไปแกต้องช็อกแน่เลย แกจะต้องคิดว่าเราไปขอเงินแก จะโทรดีไหมนะ เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนวางแผนก่อนเดี๋ยวขับรถไปถึง ในเมืองแล้วก็ไปร้านคุณชาติเลยไม่ต้องแวะบ้านถ้าแวะแล้วมันก็ขี้เกียจอีกมันก็จะนอนอีก ไปซอยผมแล้วเลยไปทำงานเลยแล้วกันเนาะ ออกถนนใหญ่แล้วค่ะ โอเคโอเค แค่นี้ก่อนเนาะ